88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงของ IWATANI นะครับผม FORE WINDS นะครับ Lantern ก็เป็นรุ่นของเขานะครับ จะเป็นสีแดง มันจะมีหลาย ๆ สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กก็ขนาดแบบนี่กระทัดรัดเห็นไหมครับนะมันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมีเคสเป็นถุงผ้ามาให้นะครับ ด้านในถุงผ้าเนี่ย มันจะมีอันนี้อยู่เป็นคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ มีคู่มืออยู่ในนี้นะครับ ทั้งสองอันเลยเหมือนกันนะครับ สภาพทั้งคู่เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สภาพใกล้เคียงกันนะฮะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับนะ พอๆกันเลยนะครับ มีถุงให้ทั้งคู่นะครับ สภาพเดียวเป๊ะๆเลยนะฮะนะครับ ใส่แก๊สนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมนะขาด้านล่างนี่สามารถแบบกางออกมาได้ นะครับ เพื่อเวลาวางนะครับ มันจะ มั่นคงยิ่งขึ้น แล้วก็การใช้งานนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถยกไปไหนมาไหนก็ได้นะฮะโป๊ะจะเป็นโป๊ะแก้วแบบใสๆนะครับ ตัวนี้จะใช้งานกับแก๊สกระป๋องยาวนะครับ แก๊สกระป๋องยาวแบบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะ แก๊สกระป๋องยาวพวกนี้นะครับ ตามร้านข้างทาง ร้านข้างถนน ร้านพวกร้านจิปาถะก็มี หรือไม่ก็ พวกโลตัสบิ๊กซี อะไรอย่างแมคโครนะครับ มีขายทั้งหมดนะครับ ตามร้านห้างใหญ่ๆมีขายทั้งหมด พวกนี้มันเป็นกระป๋องแก๊สที่หาง่ายมากนะครับ ส่วนไส้ที่ใช้ก็เป็น300แรงนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ300แรงกำลังสวยนะครับ วิธีใช้งานนะครับผม เปิดหมุนเลย หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไป นะฮะ จากนั้นก็บิด บิด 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 บิดให้แน่นพอตึงมือนะครับผม รุ่นนี้ก็จะมีแม็กในโตนะครับ ก่อนจะเปิดนะฮะ ต้องฟังเสียงก่อน แบบนี้นะครับ เช็คก่อนว่าแก๊สมันออกมาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เปิด ระบบนะครับ เร่งหรี่นะครับ เดี๋ยวจะหรี่ให้ดู อันนี้คือหรี่นะครับ หรี่นะครับ เร่ง นะครับ ให้แสงที่สว่างมากนะครับผมนะ เวลาใช้งานก็ยกอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะไปแขวนแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ ถ้าแขวนกับพวกตามผนังนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตไม่เปิดนานนะครับ ตะเกียงใช้งานได้ปกตินะครับผม ไส้ที่ใส่ให้ก็จะเป็นไส้จีนนะครับ ไส้จีนก็มันมีราคาถูกนะครับ ผมเอาไว้เทสนะครับ ข้อเสียคือมันจะแตกง่ายนะครับ แตกแล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแถมไส้เพิ่มไปให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งมันกระแทกมันอะไรมันเกิดการแตกได้นะครับ ทั้ง2ตัวใช้งานได้ปกติทั้งคู่เลยครับผมพร้อมใช้งานทั้งคู่เลย เดี๋ยวมาดูสภาพแบบละเอียดละเอียดกันครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าพ่อค้าพูดไม่จริงนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ทั้งสองตัวเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับสภาพพอๆกันเลยนะครับผมนะขออนุญาตไม่เปิดนานนะครับมันใช้งานได้ปกตินะฮะ นะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะมีตำหนินิดนึงเห็นไหมครับตัวเปิดปิดวาล์วเนี่ยตัวเนี้ยนะครับปกติแล้วมันจะต้องอยู่ที่ระดับนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันต้องบิดลงมาเยอะนิดนึงนะครับมาถ้าจะแก้ก็คือต้องถอดเข้าไปไขตัวนมหนูนะครับตั้งชุดวาล์วนี้ใหม่นะครับแต่การใช้งานปกติครับผมพร้อมใช้งานมากๆครับผมนี่ นะครับมีเคสผ้ามาให้ด้วยนะทั้งคู่เลย อ่ะนะครับมาดูสภาพของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ สภาพเดียวกันเลยนะฮะทั้งสองตัวเนี่ยสภาพเดียวกันเลยนะครับ ในถุงก็มีไดอะแกรมนะแค่นั้นเองนะครับผม ถุงสวยนะครับถุงสวย นะครับ ก็นี่ฝาบนเนี่ยนะครับมันสภาพเดียวกันนะครับดูใบนี้ก็พอ เวลานี่ไงนี่นะครับ สวยใส นะฮะ ด้านในนี้ก็ใสๆเลยนะครับ สวยมากนะครับผม นี่นะครับ ชุดอัดแก๊สนะครับ ก็ด้านล่าง ขานี้มันสามารถกางออกมาได้ แบบนี้ เพื่อเวลาวางมันจะมั่นคงยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ เวลาวางก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กันล้มได้นะครับแต่จริงๆก็จะเน้นแขวน นะครับแขวนได้เลย ริ้วรอยก็เล็กน้อยนะครับ <coughs> ใบนี้ เหมือนกันนะครับ ชุดล่าง นะครับ ดู อันนี้จริงมันมีโป๊นะครับพอดีถอดออกไว้ นะครับ โป๊มีเหมือนกันนะครับโป๊ใสเหมือนกัน นะครับผม ตัวนี้ รู้สึกว่ามันจะบิดเกินไปนิดหนึ่งปกติแล้วถ้าออฟแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้มันจะแบบ เกินเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ปกตินะครับแมกนีโตก็ปกติ นะฮะ สภาพเดียวกันเลย2รายการ